ภาพชัดไหม
ครับครับ
โอเคค่ะ ดูครูไม่สวยไปก่อนเนาะ อ่ะ เรื่องที่จะพูดในวันนี้ค่ะ เรื่องอะไรคะ ในกระดาน เปิดไมค์แล้วตอบตอบค่ะ
อืม
เรื่องอะไรคะ
เออ วันนี้เรียนเรื่อง
ในในกระดานค่ะลูกค้าในกระดานของครูค่ะ
ผลที่
เรื่องผลที่เกิดจาก
ผลที่เกิดจาก สถานะของสสาร
ผลที่เกิดจากการเปลี่ยนสถานะของส
เรื่องผล ที่เกิดจากการเปลี่ยน นะ
การเปลี่ยน
สารถูกต้องค่ะ
ผลที่เกิดจากการ
อ่ามาดูค่ะ ผลที่เกิดจากการเปลี่ยนสถานะของสสาร มีผลอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ผลดีก่อนค่ะ ดียังไง อะไรที่เรียกว่าดี หนึ่ง เกิดวัฏจักรของน้ำทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เกี่ยวอะไรกันกับวัฏจักรของน้ำเพราะว่าการเกิดฝน จะต้อง มีเกิดการควบแน่นก่อนเมื่อน้ำระเหยขึ้นไปก็จะไปควบแน่นบนท้องฟ้า นะคะรวมตัวกันกลายเป็นหยดน้ำนะคะ ก้อนเมฆที่เราเห็นสีเทาๆก้อนเมฆนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวก็จะตกลงมานะคะ แล้วก็เมื่อตกลงมากลายเป็นฝนลงไปสู่แหล่งน้ำลำธารหนองน้ำต่างๆนะคะ ส่วนข้อที่ข้อที่สองนะคะเมื่อกี้ข้อแรกนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเช่นการสร้างเครื่องจักรไอน้ำนะคะ การทำน้ำแข็งนั่นการแข็งตัว การทำไอศกรีม การสร้างเครื่องจักรไอน้ำการกลายเป็นไอ การทำน้ำแข็งการทำไอศกรีมการทำไอศกรีมเห็นไหมยัง ต่อไปสามทำให้เกิดการหมุนเวียนวัฏจักรน้ำ ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆสามารถดำรงชีวิตได้ก็เหมือนที่ครูบอก ฝนที่ตกลงมายังแหล่งน้ำต่างๆ ก็ระเหยขึ้น ก็ระเหยขึ้นไปเมื่อถูกแสงระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้าและเกิดการควบแน่นนะคะกลายเป็นหยดน้ำรวมตัวกันนะคะ เป็นก้อนเมฆถ้าก้อนเมฆมีสีเทาๆดำๆแสดงว่าฝนกำลังจะตกเหมือนวันนี้เหมือนเมื่อวานที่ท้องฟ้าก็มืดครึ้มทั้งวันทั้งคืนฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ ต่อไป ผลดีอีกค่ะ เมื่อกี้นะคะ มาดูผลเสียกันบ้างในเมื่อเราดูผลดีไปแล้ว ผลเสียคืออะไรคะ ถ้าเกิดลูกเห็บขนาดใหญ่ ลูกเห็บเกิดจากอะไรอ่ะ บอกครูได้ไหม เกิดจากฝนนี่แหละ ที่ตกลงมาแต่ว่า โดน ลมพัดขึ้นไป
จาก
ยังอุณหภูมิที่ต่ำ
พายุฝนฟ้าคะนอง
ใช่พัดหลายๆครั้งหลายๆรอบจากน้ำหยดน้ำที่ตกลงมาก็กลายเป็นก้อน น้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าลูกเห็บ ที่ตกลงมาแล้วหลังคาอาจจะทะลุได้ใช่ไหมคะ อาจทำให้อาคารบ้านเรือนเสียหายและก็สิ่งมีชีวิตได้รับอันตรายได้นะคะ ส่วนการเพิ่มอุณหภูมิของโลกมีผลทำให้ทำให้อะไร ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกหลอมเหลว เมื่อหลอมเหลวแล้วกลายเป็นอะไรคะ
เมื่อโลกหลอมเหลว
เป็นน้ำใช่ไหมเป็นน้ำน้ำก็ตกก็ไหลไปที่ไหนอ่ะก็ลงไปที่มหา
น้ำ เป็นน้ำ
สมุทรอ่า ซึ่ง
สมุทร
อาจทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณต่างๆได้นะคะ และสิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ อ่านักเรียนดูภาพนี้ค่ะ เห็นไหมคะลูกเห็บทำให้พืชเสียหายน้ำแข็งขั้วโลกหลอมเหลวก็จะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนในภาพ ภาพชัดไหมมองเห็นไหมคะ คุณตอบพูดด้วยค่ะ
เห็นค่ะ
เสียงชัดไหม
เห็นครับ
มองเห็นครับ
โอเคค่ะ
มองเห็นครับ
ชัดครับ
มองเห็นค่ะ
นี่คือผลเสียค่ะ เห็นไหมคะถ้าเกิดลูกเห็บขนาดใหญ่ก็จะทำให้อาคารบ้านเรือนเสียหาย น้องกำลังนอนนอนอยู่แล้วเกิดลูกเห็บขึ้นมาต้องทำไงอ่ะ ทะลุไปหาน้องเลยตกลงมาถึง เหมือนฝันใช่ไหมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้น แล้วก็ถ้าเกิดการละลายของน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนื่องจากสภาวะโลกร้อนอาจทำให้น้ำ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมโลกได้ ถ้าน้ำท่วมโลกเราจะไปอยู่ไหนกัน บอกครูสิ น้องจะไปอยู่ไหน นักเรียนคิดว่า
ดาวอังคาร
ดาวอังคาร
ถ้าถ้าน้ำท่วมโลกน้องจะไปอยู่ไหนได้บ้าง พี่โดมจะไปอยู่ไหนคะพี่โดม คิดไว้หรือยัง หรือว่าจะให้ครูเอายานไป ไหมคะ นักเรียนป ห้า ครูติ๊กเอายานไปรับไหม เลือกเอาว่าจะไปดาวดวงไหนกัน
ครัว
แรกที่คิด
ดาวอังคาร
ดาวอังคารนี่
ดาวอังคารดาวอังคาร
ทำไมต้องไปดาวอังคาร ไปพลูโตเลย
มันอยู่ใกล้โลก
ไปไปไปยูเรนัสเลยดีไหม
เย็นเลยเย็นตายเลยครู
ดาวพุธก็ไม่ไหวนะ
ทำไมไม่ไปดวงอาทิตย์กันนะ
ร้อนเดียว
อ่าใครใครเมื่อกี้ทำไมไม่ไปดวงอาทิตย์แค่แค่เฉียดเฉียดเพราะว่า ก็คงจะเป็นเป็นฝุ่นละอองไปหมดแล้ว อ่าต่อไปค่ะ อาจจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะคะจะมีทั้งผลดีและก็ผลเสียนะคะ เห็นไหมคะผลดีใช้ทำอะไรคะเมื่อกี้ผลดี ผลดีคืออะไร
เกิดว่า
ทำทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำ
อ่าถ้าให้เกิดวัฏจักรของน้ำได้นะคะแล้วผลเสียลูกผลเสีย
ทำให้น้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือละลาย
อ่าทำให้น้ำแข็งที่ขั้วขั้วโลกเหนือละลายทำให้น้ำโลกได้ใช่ไหมคะ อ่าต่อ อ่านกันค่ะทีนี้ ครูให้ทำกี่หน้าวันนี้ น้องคะครูติ๊กให้ทำงานกี่หน้าคะลูก ตอบด้วยค่ะ
การบ้านกว่าคือ
หนึ่ง
กี่หน้าคะ
ไม่เห็น อยู่ไหนวะ
กี่หน้า
สอง
หน้าเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่
สอง หน้า
สองหน้าเหรอ
สิบ
ครับ
กี่หน้า
สิบกับ
หน้าที่สิบถึงสิบสอง
สาม สาม
สาม
สามหน้าค่ะสิบสิบเอ็ดสิบสองก็ครูเขียนว่าสิบถึงสิบสองเยอะไหม เยอะนะครูติ๊กสั่งเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เยอะครับ
เยอะ
ไม่เยอะครับ
ใครที่บอกว่าเยอะนะระวังไว้นะ
แป๊บเดียวก็เสร็จ
เยอะมาก
ระวังไว้นะอ้าวทำไปพร้อมครูไหมคะ
ทำ
ค่ะ
อ้าวพร้อมนะคะ
ค่ะ
อ้าวหนังสือแบบฝึกขึ้นมา ปากกาหรือว่าดินสอพร้อม ข้อที่หนึ่งเป็นการเครื่องหมายถูกใช่ไหมคะ
ครับ
ข้อที่สองก็เหมือนกัน ไม่ยาก น้องทำเองนะ โอเคไหมคะ ข้อที่สองใหญ่จะมีตัวเลือกให้น้องการหลอมเหลวการกลายเป็นไอการแข็งตัวการควบแน่นการระเหิดการระเหิดกลับ น้องก็ดูในภาพครั้งแรกที่เราที่ครูสอนน้องไป จำได้ใช่ไหมคะ ว่าต้องเติมคำว่าอะไรลงไป ต่อไปค่ะหน้าที่สิบเอ็ดเปิดหน้าที่สิบเอ็ดทุกคน ให้สังเกตภาพที่กำหนดแล้วตอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจากกระบวนการใดค่ะ ครูจะถามทีละคน ฟังค่ะ สี่บวกสองบวกสามบวกห้าได้เท่าไหร่ อ้าวอย่านั่งนิ่งค่ะสี่บวกสอง บวกสาม บวกห้า
รูปที่สิบ
ตอบ
สิบสี่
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 สี่
ฮะ
สิบสี่
สิบสี่
สี่
สี่ครับ
สิบสี่ใครเลขที่สิบสี่
จืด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 ห้าน่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
เร็ว
เลขที่สิบสอง
ใครเลขที่สิบสี่ จำเลขที่ตัวเองไม่ได้เหรอ ตอบค่ะใครเลขที่สิบสี่
ผมเลขที่สิบสี่
น้ำหวานผสมกับน้ำเป็นกระบวนการอะไรคะน้ำหวานผสมกับน้ำเลขที่สิบสี่ นายพีรพัฒน์ค่ะ ตอบค่ะลูก ระเหยระเหิดควบแน่นการแข็งตัว อะไรก็ตอบมา
ควบแน่นครับ
น้ำหวานผสมกับน้ำอ่ะ ใครช่วยพีรพัฒน์ได้บ้าง คะแนนที่ให้พีรพัฒน์ครูจะให้น้อง ตอบเร็ว น้ำผสมน้ำหวานผสมกับน้ำเป็นกระบวนการใดคะลูก ใครช่วยพีรพัฒน์ได้บ้าง
การละลายครับ
กะใครตอบการละลายเมื่อกี้
การละลาย
ใครตอบใครตอบ เอาไปเลยห้าคะแนนค่ะ
กิโนตอบ
โอเคค่ะ เขียนเลยค่ะการละลาย เขียนค่ะพี่แม็กมันนี่ ฟังต่อเสร็จแล้วใช่ไหม สองบวกสองบวกสอง
สี่
สองบวกสองได้สี่ใช่ไหมสี่บวกสอง
สี่บวกสอง
หก หกบวกสาม หกบวกสาม
เก้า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 
ตอบให้มันเร็วๆหน่อยตาเลขง่ายๆอ่ะเลขที่เก้าเตรียมตัว
ครูครับครูต้องเข้าใจผมด้วยเน็ตครูไม่ดีเน็ตครูติ๊กไม่ดีมันกระตุก
เอาขอขอขอโทษค่ะอ่าเลขที่เก้าพร้อม เลขที่เก้าใคร ฮัลโหล ฮัลโหลเลขที่เก้าใครคะ
พี่ภูมิมา
เลขที่เก้าพรปวีค่ะลูก
ปปวี
พรปวี น้ำกลายเป็นไอค่ะ
เลขที่มาก็ไม่รู้เลขที่ตัวเอง
น้ำกลายเป็นไอเป็นกระบวนการอะไรคะ น้ำกลายเป็นไอ
การระเหยค่ะ
การระเหยค่ะถูกต้องเขียนเลยค่ะลูก การระเหย เสร็จนะ ต่อไป
ครับ
ปัญหายนี่
อะไรนะกู
พี่พัฒน์ น้ำแข็งแห้งกลายเป็นไอค่ะ เป็นกระบวนการไหนคะ
การกลายเป็นไอ
น้ำแข็งแห้งนะพี่ กลายเป็นไอ ใครตอบเมื่อกี้ วิธีไหน กระบวนการไหนพี่พัฒน์
การระเหิด
โอเค การระเหิดค่ะ ถูกต้อง เขียนเลยค่ะ ต่อไปจีโน่ ฮัลโหล จีโน่ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ หยดน้ำเกาะรอบแก้วที่บรรจุน้ำเย็น เวลารินน้ำเย็นใส่แก้วเราจะเห็นว่ามีหยดน้ำอยู่รอบรอบแก้ว เกิดจากกระบวนการใดคะ
การกลายเป็นไอ
ไม่ไอค่ะลูก กลายเป็นหยดน้ำ ใครช่วยจีโน่ได้บ้าง
การควบแน่น
อ่า การควบแน่นค่ะ
แม่
very good ต่อไป ข้อที่ห้า ไอของกรดไอโอดีน กลับมาเป็นเกล็ดอีกครั้ง เรียนไปแล้วนี่วันอังคาร ใช่ไม่ใช่
ระเหยกลับ
ใช่ครับ
เป็นกระบวนการอะไรคะ พี่ภูมิ
การระเหยกลับ
การการระเหิดกลับ
โอเคค่ะ การระเหิดกลับ และสุดท้าย น้องกิ่ง เขียนก่อนนะคะ ข้อที่ห้าเขียนเสร็จหรือยัง การระเหิดกลับ น้องกิ่งนะคะ น้องแพม ไม่เห็นทั้งภาพไม่เห็นทั้งเสียงเลย น้องแพมอยู่ไหนคะ น้องแพม ข้อสุดท้ายนะคะ น้องกิ่ง การเกิดน้ำค้างแข็งค่ะ กระบวนการใดคะ
การแข่ง
น้องเก่ง การเกิดน้ำค้างแข็ง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
การแข็งตัวค่ะ
อ่าการแข็งตัวเขียนได้เลยนะลูก น้องภูมิเขียนเสร็จหรือยัง ฟลุกทันไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
ต้องเหลือหน้าที่ข้อสองใหญ่อะ
หน้าที่สิบนั้นกลับไปทำเองค่ะไม่ยาก ต่อไปข้อที่สี่หน้าที่สิบสองอ่านข้อมูลแล้วตอบคำถาม การเปลี่ยนสถานะของสสาร เมื่อเพิ่มความร้อนให้กับสสารถึงระดับหนึ่งจะทำให้สสารที่อยู่ในสถานะของแข็งเปลี่ยนมาเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมเหลวและเมื่อเพิ่มความร้อนต่อไปอีกระดับหนึ่งสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวก็จะกลายเป็น แก๊สเรียกว่าการกลายเป็นไอ แต่เมื่อลดความร้อนลงจนถึงระดับหนึ่งสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเรียกว่าการควบแน่นและลดความร้อนไปอีกระดับหนึ่งสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งเรียกว่าการแข็งตัวมีการกลับไปกลับมาเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เรากำลังจะเรียนต่อไปมันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ นอกจากนี้สสารบางชนิดยังสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลว จำได้ใช่ไหม เรื่องที่เราเรียนมาก็คือการระเหิดส่วนสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สบางชนิดสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของแข็งก็ไม่ผ่านการเป็นของเหลวมาอีกเหมือนกันเรียกว่าการระเหิดกลับ ข้อที่หนึ่งถามว่าการเปลี่ยนสถานะของสสารจะทำให้เกิดสารชนิดใหม่หรือไม่ ตอบค่ะทุกคนตอบ จะรู้ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็คำถามนี่แหละ
ไม่
พี่ภูมิบอกว่าไม่น้องโดมตอบว่า
ว่าไม่
ตอบอย่าพยักหน้ากูไม่ทราบ
ที่อยู่ ว่าเปลี่ยนมีสถานะใหม่ขึ้นครับ
น้องหวง น้องนาย
ไม่
ไม่เปลี่ยน
ไม่
บันนี่น้องแม็ก
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนน้องกิ่งน้องเพียวพี่พัดฟลุก
เปลี่ยน
ผม
ผมเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
จีโนอันดามิมี่
เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนค่ะ
น้องคะ ครูที่คุณพูดไปเมื่อกี้ว่าการเปลี่ยนสถานะของสสาร ทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สามารถกลับไปกลับมาได้ น้ำเป็นของเหลวนำไปใส่ในตู้เย็นก็กลายเป็นของแข็ง แล้วมันได้ของใหม่ตรงไหนอ่ะ มันก็คือน้ำแข็ง และพอมาตั้งมันก็ละลายเป็นน้ำอีก
ก็คือนะ
น้องเข้าใจไหมคะ คำว่าเกิดเป็นอ่าถ้าเกิดสารใหม่ขึ้นมาอย่างเช่น น้องเอาไข่ ไข่ดิบๆเนี่ยค่ะ ไปทอดได้ไข่อะไร
ดาว
ไข่ดาวหรือไข่เจียว นั่นเลยค่ะ เกิดสารใหม่ โอเคไหมคะ เหมือนข้าวหุงข้าว ข้าวเป็นข้าวดิบอยู่ เป็นเมล็ดข้าวอยู่ แต่พอไปหุงก็กลายเป็นข้าวอะไร
เข้าสู่
อ่า เกิดสารใหม่ไหมลูก เกิดไหมคะ
เกิด
เกิดค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดไหมคะ
ไม่
อ่า ไม่เกิดค่ะ อ่า ฉะนั้นตอบว่า เกิดสารชนิดใหม่หรือไม่ ตอบ
ไม่
โอเคค่ะ
ไม่
ไม่เกิดสารชนิดใหม่ เขียนเลยค่ะ น้องนาย น้องกิ่ง น้องเพียว น้องมิมี่
แล้วก็เขียน
พี่ภูมิเขียนแล้วใช่ไหมลูก
อ๋อ
เพราะอะไรให้เหตุผลด้วย เพราะ ยังคงสมบัติเหมือนเดิมใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อ่า เขียนค่ะ
ไปครับ
เพราะสารที่เปลี่ยนสถานะ ยังคงมีสมบัติเหมือนเดิม เพราะสารที่เปลี่ยนสถานะ